การประเมินการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครั้งที่ 2 ประจำวันที่ 1 เมษายน ถึงวันที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2566 ผู้รับการประเมิน นางสาว Ratchadaporn_MNT สายงานสอน การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงาน ประกอบไปด้วย 4 ด้านนะคะ 1. ด้านการจัดการเรียนการสอน 2. ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน 3. ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ 4. งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย รายงานการประเมินตนเอง SAR ประจำปีการศึกษา 2565 และภาคเรียนที่ 1 2566 ปีงบประมาณ 2566 ด้านการจัดการเรียนการสอน โครงการจัดการเรียนรู้ แผนการจัดการเรียนรู้ สื่อการจัดการเรียนรู้ การวัดผลและประเมินผลการจัดการเรียนรู้ วิจัยในชั้นเรียน รายงานการส่งบันทึกหลังสอน รับการนิเทศจากรองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการและรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร ด้านการบริหารจัดการชั้นเรียน จัดการเรียนการสอนตามตารางสอนภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2566 ด้านการพัฒนาตนเองและพัฒนาวิชาชีพ โครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการการจัดทำสื่อการเรียนการสอนก้าวทันยุคประเทศไทย 4.0 โครงการอบรมเชิงปฏิบัติการการพัฒนาศักยภาพทางด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพและสมรรถนะในการปฏิบัติงาน สัมมนาวิชาการออนไลน์เทคโนโลยีสารสนเทศในสถานศึกษา เพิ่มงานหรือลดภาระผ่านระบบออนไลน์ Google Meet สัมมนาวิชาการออนไลน์การศึกษาที่ยั่งยืนตามแนวทางศาสตร์พระราชา ผลงานสร้างสรรค์ของผู้เรียน รายวิชาโปรแกรมจัดพิมพ์เอกสาร Microsoft Word โปรแกรมมัลติมีเดียเพื่องานนำเสนอ Microsoft PowerPoint โปรแกรม Paint โปรแกรมการสร้างสื่อสิ่งพิมพ์ออนไลน์ด้วย Canva งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ผู้ช่วยงานทะเบียน รับลงทะเบียน กิจกรรมวันสงกรานต์ รับลงทะเบียนภาคเรียนที่ 1/66 บันทึกข้อมูลผู้เรียนโครงการออมสิน และจัดเก็บข้อมูลใบสมัครของผู้เรียนและทวิศึกษา ผู้ช่วยงานวัดผลและประเมินผล ถ่ายเอกสารและรวบรวมผลการเรียนส่งให้กับทางโรงเรียน แกนประถมมัธยม บันทึกข้อมูลผลการเรียนทวิศึกษาเพื่อเทียบโอนหลักสูตร การเข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ โครงการเข้าค่ายคุณธรรมจริยธรรม นักศึกษาใหม่ประจำปีการศึกษา 2566 ร่วมพิธีเฉลิมฉลองวาระครบรอบ 100 ปี วันประสูติสมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ โครงการทำบุญเนื่องในวันสถาปนาวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี โครงการไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2566 ร่วมพิธีเฉลิมพระเกียรติ ณ วิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ร่วมกิจกรรมถวายเครื่องราชสักการะ และจุดเทียนชัยถวายพระพร พฤติกรรมการปฏิบัติงาน การนำคุณธรรมอัตลักษณ์ของวิทยาลัยไปใช้ในการพัฒนาตนเอง พัฒนางาน และพัฒนาสถานศึกษา วินัย เข้าร่วมกิจกรรมเข้าแถว ตอนเช้าหน้าเสาธง อยู่เวรประจำวัน จิตอาสาช่วยงาน พอเพียง รับประทานอาหารกลางวันตามที่ทางโรงเรียนจัดให้ อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมใช้กระเป๋าผ้าเพื่อลดการใช้พลาสติก ขอบคุณสำหรับการรับชม